เป้าหมายของการเดินทางถูกกำหนดขึ้นทุกครั้งก่อนการออกเดินทาง แต่สิ่งที่มีเสน่ห์ไปกว่าเป้าหมายของการเดินทางและไม่สามารถกำหนดได้ คงจะเป็นเรื่องราวระหว่างทาง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวผมหลงรักการท่องเที่ยวคนเดียวไปโดยไม่รู้ตัว ความสว่างเจิดจ้าที่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งเกือบจะเป็นโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิต ที่เราจะได้ประสบ และยังคงมีอีกหลายสิ่งบนโลกนี้ ที่โอกาสของเราจะหมดลงไปตามกาลเวลาผมเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและชาวต่างชาติรวมทั้งตัวผมต่างถูกดึงดูดด้วยกิตติศัพท์ในความสวยงามของที่นี่ เป็นองค์ประกอบที่หลายคนเลือกที่จะมาพักอย่างที่แห่งนี้ หลากหลายความเชื่อที่ผมเคยได้ยินมาในชีวิต หนึ่งในเรื่องนั้นมีเรื่องของการพบเจอ กล่องความทรงจำอันแสนไกลที่เราและเขาจำเป็นต้องมาพบเจอพร้อมกันนี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเดินทางที่ขาดไม่ได้ในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยสายหมอกยามเช้าความเขียวขจีของมอสที่นี่และพันไม้เลื้อยตามต้นไม้ต่างๆทำให้สถานที่แห่งนี้ดูราวกับเมืองในเทพนิยายก็ไม่ปาน ที่มีกลุ่มคนทุกรูปแบบเดินทางมาท่องเที่ยวยังสถานที่แห่งนี้ ทั้งกลุ่มวัยรุ่นและครอบครัว รวมไปถึงผู้สูงอายุทำให้เส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้กลายเป็นเส้นทางที่คลึกครื้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้คน แต่ก็ไม่เต็มไปด้วยเสียงดังโหวกเวกจนเสียความสงบของธรรมชาติไปอยากเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่สักครั้งในชีวิต แต่เมื่อได้เดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วผมก็เกือบจะลืมจุดสำคัญข้อนั้นไปเหมือนกันด้วยความสวยงามเฉพาะตัวของที่นี่และอากาศที่เย็นของเมืองเหนือตัวเลขที่สูงของระดับน้ำทะเลที่นี่จึงเป็นแค่ส่วนประกอบส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งสำหรับผม นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อการท่องเที่ยวธรรมชาติของผมได้เริ่มต้นขึ้นความสงบและเสียงที่ไม่ดังโหวกเวกโวยวายเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของตัวผมกับธรรมชาติ การเดินทางเต็มไปด้วยความสุขรวมกับความเศร้า เมื่อมีพบก็ต้องมีจากเป็นสิ่งพื้นฐานของการเดินทาง
คนที่ชอบอะไรแล้วได้ทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจสักวันอ่ะเราว่ามันจะแบบไปสู่สิ่งที่ที่เขาน่าจะมีความสุขมากกว่านี้ ก็คือพอแชร์มาถึงตรงเนี้ยเราก็เลยแบบคิดว่าหลายคนคงจะตกใจว่าทำไมแบบเบนซ์ถึงดื้อขนาดนี้ ว่าเบนดื้อมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็พอมาถึงจุดนี้เราก็แบบอืมมองย้อนกลับไปในคำด่าคำดูถูกในตอนที่แบบเรียนไม่ได้เรื่องตอนม.ปลายที่แบบเราต้องลาออกมาเราไม่เคยเสียใจสักวินาทีเดียวเลยที่แบบเราลาออกจากโรงเรียนนั้นมาเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราอ่ะเราไม่ได้แบบ เรียนเอาเกรดสูงๆเพื่อไปไปเรียนหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยเรา เราไม่ได้ต้องรู้เรื่องฟิสิกส์เคมีเราไม่รู้จะถอดพาย อาร์ ไปทำไม ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ใช้ คือไอ้วิชาหลายๆวิชาที่เรารู้สึกว่าเพื่อ สำหรับเรานะมันอาจจะมีประโยชน์กับคนอื่นแต่สำหรับเราแบบ ทุกวันนี้เราก็ได้ใช้แต่สิ่งที่แบบเราเรียนจากศิลปะมาเพราะเรามาในเส้นทางที่แบบ